ทุ่มครับ สมเกียรติให้มาพนุงศักดิ์ขุนโดนเตะสมเกียรติอีกทีนึง โอ้โหโดนเตะสองจังหวะ
เฮ้ยมึงเลิกมึงก่อนกรรมการมึงไม่ไหว
จังหวะเดือดครับตอนนี้ โดนเตะสองรอบอะครับ อันนี้ผมขอมาเป็นกลางเลยนะตรงนี้ครับ โดนเตะสองคนครับนนทบุรีเมื่อกี้โดนตะกี้สองคนครับเนี่ยคืออย่างน้อยเป่าย้อนมาจังหวะตอนที่พดุงศักดิ์โดนเกี่ยวได้ครับต้องขออภัยครับผมไม่มีภาพช้าให้ดูนะครับ ไม่ได้ record ไว้ครับเมื่อกี้ ดูครับ ผู้ตัดสินยังไงครับ โอเคครับ ถ้าผิดเนี่ยทางด้านสมเกียรติหรือคุณมีผิดแน่นอนครับจังหวะกรรมการเป่าไปแล้วก็ไม่พอใจครับแล้วก็หัวใส่นะครับ แต่ก็ มันก็น่าหัวใส่นะครับ <laughs> อารมณ์ตอนนั้นมันก็เข้าใจนะครับพยายามจินตนาการว่าอารมณ์ในตอนนั้นเพราะเพื่อนทำฟาวไปหนึ่งแล้วครับแล้วตัวเองก็ตามมาเล่นได้ ดูครับยังไงครับ
หน่อยออกอาจารย์
โอเคแล้วเหลืองครับโอเคเหลือง
เข้าไปใน มั่ว ติดบน
30 ล้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาจะส่งให้